นี่คือเห็ดเผาะที่ทำสูญญากาศ และเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เห็ดเผาะนั้นสด และยังคงสภาพเดิมไว้ ก็คือหลังจากนำไปนึ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปผึ่งลม ผึ่งลมประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมง แล้วก็นำมาทำสูญญากาศ แบบนี้เก็บรักษาได้เป็นปีนะครับ โดยรักษาความสดและความอร่อยไว้ในตรงนี้ ต้องขอบคุณป้าแมวที่ได้ซื้อมาฝากนะครับ นี่ครึ่งกิโล 300 บาท ตีเป็นเงินพี่น้องชาวลาว 181,500 กีบ 181,500 กีบ ถ้าตีเป็นเงินเมืองลาวนะครับ ไม่ถูกๆ นะครับ <laughs> แสนกว่าบาท เกือบ 200,000 ครับนี่ ไม่ใช่ธรรมดาครับ แต่เป็นพี่น้องชาวไทยแล้วก็ 300 บาทก็แหม ไม่ธรรมดานะครับ ขอบคุณพี่สาวมากๆ ที่ซื้อเห็ดเผาะมาฝากนะครับ ครึ่งกิโล 300 บาท นี่คือเห็ดเผาะ เห็ดเผาะที่นำไปนึ่ง หลังจากที่นำไปนึ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตากผึ่งลมให้แห้ง ประมาณ 1 ถึง 2 ชั่วโมง นี่ด้วยประสบการณ์ของตัวผมเองครับ ที่เคยส่งไปให้แม่ยายที่จังหวัดแพร่ ส่งทุกปีครับ ปีหนึ่งก็ส่งปีละครั้ง เพราะว่าเห็ดเผาะนั้น 1 ปีจะมีหนึ่งฤดูที่เห็ดเผาะนั้นออกให้เราได้กินได้ เราจะทำยังไง ให้เห็ดเผาะนั้นจะรักษาสภาพความสด และเก็บไว้ได้ยาวนานตลอดไป อันดับแรกหนึ่งวิธีที่ตัวผมเองด้วยประสบการณ์ที่ทำมา หลังจากที่ได้นำเห็ดเผาะมาแล้ว เราก็ล้างเห็ดเผาะ ล้างให้สะอาดเรียบร้อย แล้วนำไปนึ่ง หลังจากที่นำไปนึ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยพอสมควรประมาณสัก 20 นาที นำออกมาผึ่งลมนะครับ ไม่ใช่ผึ่งแดดนะครับ ผึ่งลมประมาณ 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะนำเห็ดเผาะนั้นมาภาชนะถุงพลาสติก แล้วก็นำใส่กล่องโฟม แล้วส่งไปที่จังหวัดแพร่ 3 วันถึงที่นั่น วิธีที่ดีที่สุดด้วยประสบการณ์ตัวผมเองได้ หลังจากนึ่งแล้วผึ่ง ผึ่งแล้วนำไปแพ็ค หลังจากแพ็คเสร็จสรรพเรียบร้อย นำไปใส่ช่องฟรีซ วันรุ่งขึ้น ใส่กล่องโฟม แล้วเดินทางไปที่ไปรษณีย์ แล้วก็ส่งไปยังจุดหมาย จบเสร็จสรรพเรียบร้อย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีสาระไม่มากก็น้อยสำหรับการเก็บเห็ดเผาะในคลิปนี้ สำบายดี